สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกัน ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ลงทุนนะครับ เช่าเครื่องขุดนะครับ โดยสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ย เขาจะมีเงินแจกให้กับสมาชิกที่สมัครใหม่ด้วยนะครับ ก็เขาจะแจกเงินให้ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งเงิน เจ็ดสิบ บาทเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในการลงทุนได้นะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับสายลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สายฟรีไม่สามารถเล่นได้นะครับ สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิป ลองสมัครแล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆได้จากคลิปนี้เลยนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนนะครับ ก็ไม่ยากนะ สำหรับการลงทะเบียนก็แค่กรอกเบอร์มือถือนะครับ username นะครับ แล้วก็รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ แล้วก็กรอกรหัสยืนยันตรงนี้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ทำการกดสมัครได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆสมัครเสร็จนะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถกดดูตรงกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนๆได้นะครับ หลังจากสมัครเข้ามาเสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆกดไปที่ตรงนี้นะ กระเป๋าสตางค์นะครับ นี่ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงหมวดที่เป็นเงินบาทนะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยจะมียอด เจ็ดสิบ บาทเนาะ แต่อันนี้เนี่ยของผมเนี่ยผมทำการเติมเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองลงทุนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆทุกคนจะได้ เจ็ดสิบ บาทเท่ากันหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้เรามาดูการลงทุนกันนะครับ อันนี้จะเป็นหมวดการลงทุนนะครับ เพื่อที่จะเช่าเครื่องขุดนะครับ โดยเครื่องขุดที่เขามีให้เราเช่าเนี่ย มีทั้งหมด สี่ เครื่องนะครับ สี่ หมวดนะ จะเป็นเครื่องขุดเหรียญ เอฟ ไอ แอล บี ที ซี อี ที เอช แล้วก็ Dogecoin นะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูทีละตัวกันเนาะ โดยสำหรับหมวดแรกเนาะ จะเป็นเครื่องขุดเหรียญ เอฟ ไอ แอล นะครับ ก็จะมีอ่าเครื่องที่ลงทุนต่ำสุดเนี่ย คือเครื่องแรกเครื่องนี้เลย นี่ เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็คือเขาแจกมาให้ เจ็ดสิบ บาทละ เพียงแค่เพื่อนเติมเงินเข้ามาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะลงทุนตัวนี้ได้ละนะครับ โดยเราสามารถที่จะกดเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ นี่กดเข้ามาแล้วก็เลื่อนดูด้านล่างนะ เขาจะคำนวณให้เราหมดเลยนะครับ ก็คือเราลงทุนทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ เครื่องขุดเครื่องนี้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา สาม วันเนาะ พอครบ สาม วันแล้วเนี่ยเราจะได้รับกำไรอยู่ที่นี่นะครับ เจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ภายในระยะเวลา สาม วันนะครับ ก็สามารถที่จะมาลงทุนกันได้นะ ผมแนะนำให้เพื่อนสมัครเข้ามาแล้วลงทุนตัวนี้เนาะ พอเราลงทุนตัวนี้เสร็จเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ถอนนะครับเงินที่เขาแจกมา เจ็ดสิบ บาท พร้อมกับกำไรไปได้เลยนะครับ แต่ว่าการถอนเงินของเว็บนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามร้อย บาทเนาะ ถ้าใครที่เล่นเว็บนี้แล้วอยากจะถอนเงินที่เขาแจกมา เจ็ดสิบ บาทเนี่ย เพื่อนๆต้องเติมเงินเข้ามาประมาณ สามร้อย นะครับ แล้วก็มาลงแพ็กเกจอันแรกอันนี้นะครับ นี่ลงให้ครบ สาม วันนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ทั้งเงินที่เราฝากไป สามร้อย แล้วก็เงิน เจ็ดสิบ บาท พร้อมกับกำไรที่ลงทุนด้วยนะครับ ก็คือสามารถถอนออกมาได้หมดเลยนะ ถ้าใครที่อยากจะลงทุนผมก็แนะนำให้ลงทุนประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็สำหรับ อ่า หมวด เอฟ ไอ แอล เนี่ย มันมีเครื่องให้เลือกลงทุนเนี่ยประมาณ สี่ เครื่องนะครับ โดยเครื่องที่ใช้เงินลงทุนเยอะสุดก็จะเป็นเครื่องล่างนะครับ อันนี้จะต้องใช้เวลา สามสิบสาม วัน เครื่องนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ก็ถ้าเกิดครบ สามสิบสาม วันเนี่ย เราจะได้กำไรประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ จากเครื่องนี้เนาะ อ่า เนี่ย เราสามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ทางเว็บเนี่ยเขาคำนวณกำไรให้เราเรียบร้อยละนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหมวดที่มันเป็นเครื่องขุด บี ที ซี กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับหมวดนี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้เงินลงทุนสูงนะครับ สูงมากๆนะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ หมวดนี้ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่า ค่าเช่าเครื่องขุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเวอร์เกินไปหน่อยนะครับ หมวดนี้ อ่า ผมไม่แนะนำนะ เดี๋ยวเรามาดู อี ที เอช กันต่อ อ่า อี ที เอช ก็ลงทุนสูงเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ นี่ก็ สามสิบสาม วันนะครับ ถ้าครบ สามสิบสาม วันก็จะได้กำไรมาประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ แต่มันค่อนข้างเสี่ยงนะ มันเสี่ยงตรงที่ว่าเว็บมันอาจจะอยู่ไม่ถึงนะครับ อันสุดท้าย อ่า อันนี้ลงได้อยู่นะครับ เป็น Dogecoin อันนี้ก็แนะนำอยู่นะ ราคาไม่ค่อยแรง เริ่มต้นที่ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ระยะเวลาสัญญาเนี่ย สามสิบสาม วันนะครับ ก็สำหรับหมวดนี้ก็ถ้าเกิดครบ สามสิบสาม วันก็จะได้กำไรมาประมาณ ร้อยหนึ่ง จากเงิน สองร้อย ที่ลงไปนะครับ สูงสุดก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ นี่ สามสิบสาม วันนะครับ ก็ได้กำไรมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะ ถ้าใครอยากจะเล่นเว็บนี้แล้วอยากจะลงทุน ผมแนะนำนะครับ นี่ สอง อันนี้ Dogecoin กับ เอฟ ไอ แอล แค่นี้พอ สอง อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเงินลงทุนมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะลองลงทุนเนาะ ก็ง่ายๆนะครับ กดมาที่กระเป๋าสตางค์ อ่ะ แล้วเราก็กดตรงคำว่าเงินฝากนี่ กดแบบนี้เลย เลือกจำนวนเงินที่เราจะฝากเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะ สมมุติผมจะฝากมา หนึ่งร้อย ผมก็กด หนึ่งร้อย แบบนี้ แล้วก็ทำการกดเริ่มฝากเงินนะครับ โอเค หลังจากกดที่ ฝากเงินนะครับ มันก็จะให้เราเอา คิว อาร์ code ไปสแกนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเงินมันจะเข้าภายในเว็บไซต์อัตโนมัติเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแจ้งฝากเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีเงินก็เข้าละนะครับ ง่ายมากนะในส่วนของวิธีการฝากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการถอนเงินกันดีกว่านะครับ นี่ไปที่เบิกเงิน การถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ สามร้อย บาทเนาะ ซึ่งสามารถถอนได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมการถอนนิดหน่อยนะครับ โดยถ้าใครอยากจะถอนเงินเนี่ย เราก็จะต้องเลือกบัญชีธนาคารนะครับ นี่เป็นบัญชีธนาคารที่ทางเว็บไซต์เขารองรับนะครับ แล้วก็กรอกชื่อกรอกจำนวนเงินอะไรปกติเลยนะครับ การถอนเงินก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปถอนเงินนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปตั้งรหัสผ่านที่จะใช้ในการถอนก่อนเนาะ ก็ให้เรานะครับมาที่ของฉันนี่นะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ การตั้งค่ารหัสผ่าน อ่ะ หลังจากกดเข้ามาเนาะ เราก็กดไปที่คำว่าตั้งค่ารหัสผ่านการชำระเงินนะครับ นี่ มันก็จะมีให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ให้ ให้ใส่รหัสผ่านที่เราจะตั้งประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ นี่การเชิญเพื่อนก็จะได้รับพวกค่าคอมมิชชั่นอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนรายละเอียดไว้นะ ก็ถ้าใครอยากจะเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีพวกกลุ่ม Telegram ด้วยนะ อันนี้จะเป็นกลุ่ม Telegram นะครับ แล้วก็กลุ่ม ไลน์ สามารถที่จะกดไปเข้าร่วมกันได้นะครับ โดยรวมแล้วเว็บไซต์เว็บนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครอยากจะลงทุนก็ควรคิดแล้วก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ